แล้วค่ะสวนสัตว์โคราชนะคะ
วันนี้มันจะพาพูดภาษาอังกฤษกับ
จ้า เดินสวนสัตว์นะคะ คนเยอะมากจนไม่มีที่จอดเลย เราก็มาซื้อตั๋วกันนะคะ ไปเลยค่ะ หลังจากจ่ายค่าตั๋ว ตรงทางเข้าแล้วมาซื้อตั๋วรถไฟอีกนะคะ5 คน ทั้งหมดอันนี้ผู้ใหญ่คนละ30เด็ก15 บาท12 120 135 บาท เมย เป็นไงคะ
500แล้ว
<laughs>
จะไปไหนดี
พี่คิว
ไปเสียตรงเล่นน้ำอีกแล้ว คนละ20 บาทเลย
นี่เป็นหมูกรอบ หมูกรอบหมูมะนาว <laughs> ฮิปโปแคระ
ไหน
เราไปดูหมูกรอบสิลูก
อันนี้คือหมูกรอบ
ในหมูกรอบ
นั่นไงหมูกรอบ
<laughs> เห็นแต่ตูด
แล้วก็กับมีหมูเด้ง
หมูกรอบเดินไปทางนู้นแล้ว
มันนี่มาลูก
หมูกรอบหมูมะนาว
ไหนอะหมู
หมูกรอบ <laughs> กับหมูมะนาว โอ้น้องเมยขี่อะไรเนี่ย ปะ ร้อนแม่ไม่ได้เอาร่มมาด้วย เราไปดูข้างหน้ากันต่อกันเลยค่ะไปสนุกไหมคะ สนุกนะคะ ไม่ใช่เที่ยวเราไปเดิน
เต่า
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 ตัวใหญ่มาก
เต่า
เต่าอะไรนะลูก
เต่า
เต่าอันดราบ้า อันดราบ้า เต่ายักษ์อันดราบ้าใช่ไหมลูก
อาหารเหรออาหาร
ตัวใหญ่มาก อันดราบ้านะคะ ตัวใหญ่มาก
บ้ามันใหญ่ที่สุดในโลกแล้วใช่ไหม นั่นน่ะตัวนั้นแหละระบาด
โอ้นี่เยอะเลยเมย
อันนี้คือบันหนึ่งอันโลก คล้ายๆใส่กระโปรง
จำไม่ได้
อันนี้สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เต่าอะไรพี่คิว
เต่าเหลือง
เต่าเหลือง
เต่าอย่างคู่
เต่าจมูกหมู
ตัวใหญ่
เต่าจมูกหมู จมูกเป็นหมูนะ จะปลานิล ดูอะไรคะ
อันนี้
โอ้เต่าหัวเหลือง
หัวใหญ่
หัวสีเหลืองเลยนะเต่า
แม่เมื่อไหร่จะพาไปเที่ยวสวนน้ำ
ก็เที่ยวสวนสัตว์เสร็จเนี่ยเราก็จะพาไป
นี่
เต่า หมวกเหล็ก ไหนอ่ะโอ้นี่ไงตัวเล็กๆนอนอยู่ในน้ำ เต่าหมวกเหล็ก อันนี้เต่าคองู
หัวใหญ่
คองูคอมันยาวเป็นงู
ไม่เห็นมันนิ่ง
หายไปไหนไม่รู้ อันนี้พี่คิวกับอู้อันนี้เต่าอันนี้ลูก alligator นี่ไงนี่ไงนอนอยู่นี่เต่า alligator โอ้ นอนเป็นหินเลย
ไม่มีรูปภาพเลย
มักชอบไหม
อันนี้บ้านของเขา
เต่าดำ อันนี้เต่าดำนอนอยู่เห็นปะ
เห็น
อันนี้เต่าหับจีน
นี่
โอ้โหเมื่อก่อนพี่คิวรู้ทุกอย่างนะเนี่ยพี่คิว
อันนี้กับอันนี้ อันนี้
เยอะเลย อู้มันกำลังกินน้ำหรอกเต่า
กินหญ้าแห้งอยู่เลย
ไม่สูง
หนูไม่สูงเขาไม่เห็นพ่อหนูไม่สูงเห็นยัง
เห็นแล้ว ก็เลยปีนอันนี้เอา
หนูไม่สูง โอเคค่ะ โอ้นี่ตัวเล็กๆก็มีเมย
นะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่
อู้มีสองอันเลย
โอเคปะ
ต่อไป นี่ไง
เต่าใบไม้โอ้เต่าใบ
มันโผล่หน้า
<laughs> โผล่หน้าขึ้นมาจากน้ำ เต่าใบไม้
อ๋ออยากดู
ไป ไปดูอนาคอนดา งู มีพิษและงูไม่มีพิษ ว้าว งูเยอะมากเลยลูก โอ้ โอ้มิ้นดูมิ้น โอ้ยมันจะกัดมือโอ้ยเมยเมย ว้าว ว้าวเมย งูหลาม
นอนอ่ะ
งูหลาม
มันนอนอยู่
งูหลามสีทอง เยอะมากเลย โอ้
แม่เราไม่อยู่นี้
ยน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว โอ้ยเย็น ว้า ป้าลูกป้า เมยไปดูทางนี้เมย จิ้งเหลนสีฟ้าไปไหนอ่ะจิ้งเหลน
นี่
ไหน โอ้ข้างในอยู่ข้างในโอ้ข้างใน
นี่ไง
เป็นอนาคอนด้าอนาคอนด้าเขียว อนาคอนด้า งูหลามปากเป็ด
นี่ไงใหญ่มากเลย
ไหนอ่ะไหนตัวมันอยู่ไหนลูกโอ้นั่นไง งูหลามปากเป็ด ตัวอะไร
มันหางยาวเลย
ไปกันเถอะค่ะ ไป
นี่
หาน้องเมยมา
กลัวมาก
กลัวมาก อันนี้อะไรคะน้องเมย
หนูไม่รู้มันหาง
โอ้เมยดูดิดูตัวนี่
ตัวมันใหญ่แต่ว่ามัน
งูเหลือมเผือก
เหมือนแม่เลยอ่ะ
งูเหลือมเผือก
แม่เหมือนแม่กับลูกเลยอันที่เป็นเด็กเล็กอ่ะ
แม่กับลูกเลย คืออันนี้งูหลาม มันอยู่ข้างในกำลังนอนอยู่
อ๋อแม่ไป
ข้างในข้างใน
นี่ไง
โอ้
โอ้
โอ้เมยดูเมย ดูอนาคอนด้านะคะ
นี่อันนี้คืองูยักษ์
โอ้ยมันไปพัด ต้นไม้หรอกโอ้
หมดเลย
งูเหลือมสีทอง ไป กำลังจะไปดูตัวใหญ่ตัวยักษ์นะคะระวังนะคะระวังนะคะ
หนูไม่เห็นตรงนี้
เอาเดินไปเดินไป
หนูกลัวมันอนาคอนด้า
นี่แหละอนาคอนด้าหนูกลัวไหมไปเดินเร็วๆไปหาพี่คิว
ตกใจ
อันนี้ใบไม้ <laughs> เฮ้ยมีกะ โอ้อันนี้อีกัวน่าหัวแรด ไปไหนไปไหน ย้ายแล้วบ่
ย้ายแล้วมาทาง
อ๋ออันนี้งูเหลือมอู้อันนี้ก็ตัวใหญ่อยู่งูเหลือมสีทอง ย้ายแล้วเมื่อก่อนจะอยู่นี่ใช่ไหม ตรงไหน มันจะเป็นจระเข้ โอ้ แต่ตัวใหญ่ๆเลย
มนุษย์ได้เกือบทั้งหมดเลย
โอ้ลิงชิมแปนซี
มีบัตรรถไฟแล้วขึ้นรถได้เลยนะครับ
ที่บานานี
ชอบไหมเมย อยากเล่นน้ำแล้วพี่มิ้นบอก นี่มาเพื่อนน้อง
เขาอยากเล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำแล้ว มาเพื่อนน้องเมยนะคะเนี่ย
อันนี้แยกกันชมได้แยกบัตรไว้ไหมครับ
ไปเล่นน้ำเลยไหม
แยกบัตรไว้ไหมครับต้องแยกบัตรด้วยนะครับ
ดูได้เลย
เล่นเลย โอเคไปกันเลยค่ะ
อันนี้สวนน้ำ
จะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนต้นไม้นะครับทำให้เราไม่สามารถว่ายน้ำได้
โอ้กวางเรนเดียร์เหรอ ไม่ใช่
ชะนีที่นี่จะมีอยู่5สายพันธุ์นะครับชะนีมือขาวแก้มขาวแก้มเหลืองมงกุฎและชะนีเซียมังนะครับ
ไม่ใช่กวางนะ โอ้ดูชะนีพี่คิวดูชะนี ชะนีชะนี
ด้านขวาจะเป็นดิ้วของวัวแดง ลักษณะคล้ายกับวัวบ้านและวัวกระทิงนะครับพบได้ใน4 ประเทศไทยลาวพม่าและเวียดนามนะครับ
อันนี้วัวแดงเขาเรียก วัวแดง
อุ้ยมีอีกอันนึงเลย
พี่มิน
ไม่มี
ฮะ
ด้านซ้ายมือจะเป็นเกาะของชะนีเซียมังนะครับเป็นชะนีที่ตัวใหญ่ที่สุดเลยนะครับ
อ๋อชะนีเซียมัง อันนี้ชะนีตัวใหญ่ไหนไม่เห็นเลย โอ้นู่นนู่นโหนอยู่นู่น ชะนีเซียมังโอ้นู่นข้างบนคิว
ด้านขวามือจะเป็นวัวแองโกวาตูซี่นะครับเป็นวัวที่มีเขาแหลมยาวที่สุดในโลกนะครับ
แองโกวาโตซี่
นู่นเลยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นโซนสวนสัตว์เด็กหรือว่ามินิซูนะครับจะมีกิจกรรมให้อาหารสัตว์นะครับสัตว์จิ๋วมากมายเลยนะครับกระต่ายกระรอกม้าแคระแพะจิ๋วจิ้งจอกทะเลทรายมีขอรับลิเมอร์ปาก้าไลจิกหนูหลีเล็กใหญ่ปิกกี้มาโมเสสนกแก้วมาคอนะครับซ้ายมือจะเป็นนกฟลามิงโก้นะครับฟลามิงโก้เล็กฟลามิงโก้ใหญ่และฟลามิงโก้
คิวขยับมาลูกร้อนไหม คิวขยับมาแดดไหม โอ้ฟลามิงโก้เมย ว้าวฟลามิงโก้
จุดนี้สนใจลองชมได้นะครับด้านหน้าจะมีกิจกรรมให้อาหารสัตว์ด้วยนะครับม้าแคระแพะจิ๋วรวมถึงน้องกระต่ายนะครับ
มันหลับจะเป็นไงนะคิว <laughs> ฟลามิงโก้หลับจะเป็นไงนะ
เดี๋ยวนี้ยืนขาเดียว
เมย ยืนขาเดียว
มีบัตรรถไฟแล้วเชิญเลยครับ
เยอะเลย
ไปดูยีราฟเนาะ ถ้ายีราฟมันให้ได้ก็ให้ ถ้ามันอยู่ไกลๆก็ไม่ต้องลง
จะเอาให้แต่ว่ามันเป็นสวนสัตว์
ให้อาหารยีราฟเหรอคะ
มึงให้รับ
โอ้จะเป็นฟลามิงโก้นะคะ
ไปแล้วนะครับคุณแม่รอตัวรถนะครับ
จะไปลงดูยีราฟ โอเค
มันจะไปลองดูยีราฟ
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
ยีราฟ อยากรู้ว่าเมยกลัวไหม
<laughs> ของตัวเองหมดแล้ว <laughs> แย่งพี่มิ้นกินนะ เลียงผา
สัตว์สงวนของไทยนะครับใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับ
เลียงผาสัตว์สงวนของไทยใกล้สูญพันธุ์แล้วหาชมได้ยากนะ
จุดนี้ปิดปรับปรุงอยู่นะครับจะเป็นโซนของแกะบาบาลีหรือว่าแกะภูเขานะครับ
สี่ร้อยเท่าไหร่นะ
ส่วนทางด้านที่กำลังก่อสร้างนะครับจะเป็นอาณาจักรวานอนนะครับเลยนะครับ
อัน ไอ้พ่อได้อยู่ไหม
อาณาจักรวานอน
ด้านซ้ายมือนอนติดกำแพงตัวสีขาวๆดำๆนะครับสมเสร็จหรือว่าผสมเสร็จนะครับลักษณะตัวเหมือนหมูหัวเหมือนหมีสีเหมือน
เดี๋ยวเขา ตัวไปบ้านไหนบอเดี๋ยวเขาโทร
ผู้นอนอยู่นอนอยู่
แพนด้ากลีบเท้าคล้ายและจมูกยื่นยาวเหมือนงวงช้างนะครับเหมือนมีสัตว์ทั้ง5ชนิดนะครับรวมอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ
ร้านสีสุข
สัตว์5ชนิดรวมอยู่ในตัวเดียวกัน
ร้านสีสุขร้านในกระต่าย
ด้านหน้าอีกหนึ่งจุดจอดใหญ่นะครับจุดนี้จะพบกับช้างแอฟริกาม้าลายยีราฟ
สมเสร็จผสมเสร็จ
แต่เขามาจากบริษัท
นกกระจอกเทศรวมถึงมดยักษ์หมูยักษ์คาปิบาร่าครับ
โอ้ช้างแอฟริกาดูเมยดูช้าง
หมูยักษ์คาปิบาร่าสามารถเข้าให้อาหารน้องได้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับเดินตรงไปข้างหน้านะครับ
ช้าง
เออโทรไปร้านขายของ
จุดนี้สนใจลงได้นะครับ จุดใหญ่เลยนะครับ จุดนี้รอรถตรงจุดยีราฟได้เลยนะครับไม่ต้องเดินย้อนลงมานะครับถัดมาจะเป็นนกกระเรียนพันธุ์ไทยตัวสีเทาหัวสีแดงนี่เลยนะครับ
โอ้หนุนช้างแอฟริกา นกช้อนหอยแดงโอ้แดงแดงเต็ม
เต็มตัว
โอ้
เคย
เลย
ยสวย
สูญพันธุ์จากประเทศไทยไปแล้วนะครับกว่า 50 ปีนะครับ แต่ทางสวนสัตว์นครราชสีมาได้ทำการผสมเทียมขึ้นมาใหม่เป็นที่แรกและที่เดียวนะครับ และปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเมื่อปี
อ๋อ
2556 นะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
อืม จังหวัดบุรีรัมย์สวนนกแน่ๆเลย
ด้านซ้ายมือจะเป็นนกกระเรียนหงอนผู้เทาหงอนพุ่งดำนะครับ
แม่ตอนที่เราเนี่ย
ด้านขวามือจะเป็นทางเข้าไดโนแลนด์นะครับด้านในจะมีฮิปโปโปเตมัสนะครับ
แม่ ตอนที่เราอนุบาลสองใช่ไหม
แต่ว่าเส้นทางนี้รถไฟไม่ได้สัญจรผ่านนะครับ
เราเคยมาสวนสัตว์ตอ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ
นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
จ้า
ไดโนเสาร์
อู้ไดโนเสาร์ ไดโนแลนด์
ไดโนเสาร์
ไดโนแลนด์รถไฟไม่ผ่าน
มันเท่าไหร่นะของเท่าไหร่นะ
อาคารซ้ายมือจะเป็นศูนย์การเรียนรู้นกกระเรียนพันธุ์ไทยและห้องสมุดมีชีวิตนะครับสนใจชมนกกระเรียน
เต็มมาก
กระเรียนพันธุ์ไทย
เพิ่มเติมนะครับทางเข้าทางนี้เลยนะครับ ซ้ายมือด้านหน้าเป็นอีกหนึ่งจุดจอดนะครับ จุดนี้จะพบกับยีราฟเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่สูงที่สุดในโลกนะครับ มีกระดูกคอ7ชิ้นเท่ากับมนุษย์นะครับ ต่างกันที่ขนาดและความยาว
มนุษย์ต่างดาว
ยีราฟเป็นสัตว์ไม่มีกล่องเสียงนะครับ
อืม
เขาจึงไม่สามารถส่งเสียงร้องได้นะครับ และยังเป็นสัตว์สังคมสามารถอยู่ร่วมกับม้าลายและนกกระจอกเทศได้นะครับ
นี่เมยยีราฟ
โอ้ ยีราฟกินถั่ว
เนี่ยนู่นมันอาหารมันอยู่นู่น
ให้อาหารไหม
ไปไหม
ไปไหมมือไปไหม
ไปไหม
ไปก็ไปแป๊บนึง
สนใจ
ให้อาหารยีราฟนะคะ ว้าว นี่ จุดให้อาหารยีราฟค่ะ อืม ตัวใหญ่มากเลย ว้าว เดี๋ยวเรามาซื้ออาหารให้ยีราฟกันนะคะ คนละเท่าไหร่คะ อันนี้ยีราฟมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะน่าจะอิ่มแล้วมั้งแม่ว่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงนะคะ งั้นก็หันหน้ามาหาเราค่ะ ไหนพี่มิ้นดูสิ ครับมีสองตัวพี่มิ้นบ้านแล้วเอาพี่คิวมาเร็วเมยมาเร็ว มิ้นนะมิ้น <laughs> เอาพี่คิว เมยขยับเข้าไปป่ะลูก มิ้นให้น้องเข้าไปด้วย หาให้กินสิ
มาเร็ว
<laughs> มันจะกินแครอทแครอทมิ้นแครอท อ๋อเขาจะกินเป็นช่วงหรือเปล่าช่วงนี้เขาจะกินแครอทช่วงนึงจะกินผักเงี้ย <laughs> พี่ดิว ช่วงนี้เขากินแครอท <laughs> หาแครอทให้เขาเร็ว เขาจะกินแครอท โอ้
มาให้ดูไหม
เอาเมยให้เมยด้วยเอาเมยเมยไป ไปแล้ว <laughs> บายบาย โอ้พุงใหญ่เลย จบกันที่สวนน้ำนะคะหลังจากเที่ยวสวนสัตว์เสร็จ พาแวะสวนน้ำค่ะ ชอบใจมาก ชัวเมยไป สวนน้ำ ฟ้าหรือฟ้า